โฮสเตสนั่นเองค่ะ
อยากเป็นพยาบาล
นี่คือคำถามยอดฮิตที่ผู้ใหญ่ทุกยุคทุกสมัยถามเด็กๆ หลายคนตอบอย่างฉะฉาน ฉายแววอัจฉริยะจนคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องยิ้มตาม เด็กจำนวนมากเลือกเส้นทางอนาคตตามบทที่ผู้ใหญ่วางลู่ปูทางให้ ขณะที่วัยใสจำนวนไม่น้อย เลือกช้อยไปตามฝันของตัวเอง คำถามที่ผู้ใหญ่ทุกยุคต้องหาคำตอบเช่นกันก็คือ ทำอย่างไรฝันของเด็กๆจะเป็นความจริง ควบคู่กับสิ่งสำคัญคือการฝึกซ้อมเตรียมพร้อมเพื่อเติบโตไปเป็นมือโปรพัฒนาชาติ เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักของทุกสังคม คือครอบครัว ผู้ปกครองยุคใหม่เปิดกรอบตอบใจไม่ปล่อยปละ สวมบทกูรูให้ทัศนะเสมือนเป็นเพื่อนคู่คิด แนะแนวชีวิตช่วยลูก ไม่ผูกรั้งกับฝันของพ่อแม่แต่ใช้การผูกร้อยสายสัมพันธ์ของคนในครอบครัว มุ่งสู่ทางที่ชัวร์ถูกต้องและถูกใจ ให้ลูกพร้อมเติบใหญ่ได้อย่างแข็งแรง ที่สำคัญ ครอบครัวถือเป็นสนามฝึกแสดงเสน่ห์ให้ลูกดำรงความเท่อย่างไทยสไตล์ ทั้งไหว้สวย รวยยิ้ม วาจาอ่อนหวาน อัธยาศัยน่ารัก รู้จักผูกไมตรี สถานีต่อไปภาคการศึกษา เติมแสงให้เด็กด้วยปัญญา เพิ่มออร่าด้วยคุณธรรม เปิดโอกาสให้เด็กได้เลือกเรียน ได้เลือกทำในสิ่งที่ชอบ ตอบโจทย์ด้วยการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ที่ไม่ย่ำอยู่กับสิ่งเดิม แต่เน้นเติมประสบการณ์ ฝึกทำงานตามความถนัดที่ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน เปลี่ยนบทบาทจากครูผู้สอน จากครูระเบียบ Teacher Zone Only ให้มาเป็น Friend Zone เป็นเพื่อน เป็นรุ่นพี่ เปิดเวทีให้เด็กสร้างสรรค์ สานฝัน สร้างทีม แสดงความคิด เป็นไลฟ์โค้ชที่ช่วยสะกิดว่าชีวิตไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ข้อควรระวัง ไม่ใช่แค่รู้ว่าตนมีสิทธิ์ แต่ต้องรู้รับผิดชอบ ถือเป็นบททดสอบเบื้องต้นของหน้าที่พลเมืองดี ที่ต้องรู้จักยอมรับความแตกต่าง ระหว่างเพศ วัย ความคิดเห็นอย่างเคารพและเข้าใจ ซึ่งเด็กทุกคนพึงมี ท้ายที่สุดคือสังคม สิ่งที่อยู่รอบตัว ซึ่งเด็กทุกคนได้ซึมซับรับกับทุกสีสันในทุกๆวัน เด็กๆต่างจดจำและทำตาม ไม่ว่าจะมีลูกหรือไม่มี ทุกคนถือเป็นผู้ใหญ่ในสังคมนี้ ดังนั้นตัวอย่างที่ดีจึงมีค่ามากกว่าคำสั่งสอน สังคมต้องชี้ชัดก่อนว่า ความผิดชอบชั่วดีคืออะไร เพื่อให้เด็กๆมั่นใจ กล้าคิด กล้าทำ กล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้อง กล้าปกป้อง พิทักษ์ รักษาสถาบันหลักของชาติด้วยความภาคภูมิใจ ไม่ว่าความฝันของเด็กจะเล็กหรือใหญ่ จะถูกใจพ่อแม่หรือไม่ หรืออาจจะฟังดูเป็นไปได้ยาก ผู้ใหญ่ทุกคนมีหน้าที่เพียงสนับสนุน ประคับประคองให้ถึงฝั่งฝันเท่านั้น คำตอบที่เด็กๆตอบในวันนี้อาจเปลี่ยนไปในอนาคต หากเขาได้รับการกล่อมเกลาจากครอบครัว การศึกษา และสังคมจนเติบโต รู้จักตัวเอง รู้จักหน้าที่รับผิดชอบ เราอาจได้เห็นฝันที่เป็นจริงของเด็กๆ ที่คอนเน็กกับความคาดหวังของผู้ใหญ่ เกิดขึ้นพร้อมกันในอนาคตอีกไม่ไกลในสักวัน มาร่วมกันผลักดันและเป็นกำลังใจให้เด็กไทยทุกคน ก้าวเดินไปบนเส้นทางของตัวเองอย่างถูกต้องและมีความสุข